สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องแกะหมากนะครับผมเวอร์ชัน2นะครับผม อันนี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับผมดูแบบมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับผมแล้วก็เอามาดัดแปลงนะครับผมก็วัสดุอุปกรณ์เราก็หาเองนะครับผม
นี่
อันนี้ผมได้หมากแก่มาแล้ว เมื่อเช้าลองแกะหมากที่แบบมีน้ำนิดๆก็แกะได้นะครับผม อันนี้เราแกะหมากแก่
อ้อม
ลองเลยนะครับผม
คิว
อ๋อยังมีปัญหานิดๆนะครับผม น้องน้องอย่าเดี๋ยวมันหนีบมือ
นี่
ก็เดี๋ยวน่าจะ60 บาท
แกะได้นะครับผมแต่อาจจะยากนิดนึง
เอาละ
นี่นะครับผมแกะได้ลูกหนึ่งใช้เวลาราวๆ
จุฬา
คิว
20 วินะครับผม
คิว
ยี่สิบปีเนี่ย
โอ้ลูกใหญ่แกะไม่ได้นะครับผม
คิว
อืม
คิว อ่ะ กินแม่
โอ้ลูกใหญ่แกะยากนะครับผม ถึงขนาดแกะไม่ได้เลยนะครับผม
มันเจ็บใบระบบ
ต้องปากใหญ่กว่านี้นะครับผมต้องหาของปากใหญ่กว่านี้
มันเจ็บใหญ่
ต้องดัดแปลงอีกนิดนึง
อะ เอาดีบิน
ก็ยังได้อยู่นะครับผมแต่ว่าใช้ความพยายามเยอะหน่อย ไม่เป็นไรนะครับผมเราค่อยๆหาวิธีปรับปรุงเอา
ของเรา วางนั่ง
กินไหม
น้องระวังหนีบมือ
นั่งอยู่
หมากแห้งก็จะแกะง่ายหน่อยนะครับผม
คิว ไอ้คิว
ผมลองเอาหมากสดมาด้วยแต่คงไม่ได้นะครับผม
ว้าว
คิว
เอ๊ะ มันออกไม่ได้
มานี่มานี่มานี่มาบ้านนั่นลูก
คาดว่าปัญหามีกรณีเดียวนะครับผมปากกว้างไม่พอนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่ง
ไม่ใช่ความคมนะครับผม
มานี่บอกให้มานี่
น้องๆเดี๋ยวอันตราย
ขึ้นลุงพังงาเลย
ได้
อันนี้ก็แกะอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับผมแกะแล้ว
เอา ลูก
ติดอะไรนิดนึง
แล้ว
แล้วก็ลองลูกใหญ่นะครับผมลูกใหญ่ลูกนี้ไม่น่าจะได้นะครับผม
น้องไหน
ลองลูกใหญ่สิ
ไร
โอ้ ลูกใหญ่ไม่ได้นะครับผม
อันนี้อ่ะ อันนี้
พี่ดูส้มน่ารักจ้ะ เนี่ย น่ารัก
โอ้ยังมีปัญหานะครับผมเครื่องนี้ยังไม่สำเร็จนะครับผม
เลี้ยงปลาผม
เออ
ไม่ใช่เลยปลาผมนะ
อันนี้อาจจะยังไม่แห้งด้วยอันใหญ่ด้วยไม่สำเร็จนะครับผมน้องๆระวังระวังระวังมือ
ยา
ให้เราซื้อเครื่องใหม่นะ
ยา
มันยังไม่ค่อยมีเลย
อันนี้
โอ้
เอ้ย
ยังแกะยากอยู่นะครับผม ใช้ความพยายามมากนะครับผม
ผม ยา
นี่อาจจะแห้งยังแห้งไม่ดีนะครับผมเปลือกยังแห้งไม่ดีแกะยากนะครับผมเดี๋ยวเอาลูกใหม่
หนู หนู
อันนี้ลูกเล็กนะครับผมู
หน
ลูกเล็ก แกะต้องระวังมือนะครับผม
เบย
ลูกเล็กป๊อกเลยนะครับผมลูกเล็กแกะง่ายนะครับผม
นี่
ลูกเล็กแกะง่ายนะครับผมลูกเล็กออก สบายนะครับผมลูกเล็ก
ได้มา
เดี๋ยวลองลูกนี้ลูกนี้แห้งน้องอย่าน้องอย่าเนี่ย
เหนียวเหนียว
ลองลูกนี้นะครับผม ระวังมือนะ
อ้าวเหนียวเหนียวเก่ง
น้องเก่งนะน้องเก่งนะโอ้เจ๋วน้องเก่งจริงนะ
เก่งจริงไง
กี่นาทีละ4 นาทีเดี๋ยว
อ้าว
เอาอีกลูกหนึ่งนะครับผม
จะเป็น
ได้กี่ลูกเนี่ยเฉลี่ยลูกละนาทีนะครับผม5 ลูก อาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับผมมีความยากอยู่ หมากก็น่าจะแห้งแล้วนะแต่มันยังแกะยาก
นี่มา จะปวด
ต้องปรับปรุงนะครับผมปรับปรุงอีกนิดนึง
ปวดเป็น
ต้องใช้มีดช่วยนะครับผม
บ่บุญ
นี่ได้นะครับผม4 ลูกละ4 ลูกใช้เวลาน้องน้องอย่าโดนน้องอย่าโดน4 ลูก5 นาทีแล้วครับผม อีกลูกหนึ่งขอลูกกลางๆนะครับผมลูกใหญ่มีปัญหานะครับผม
ครับผมเลย ผม
ลูกกลางๆง่ายนะครับผม
แต่ ผม
ต้องแต่งนิดนึงเดี๋ยวผมไปแต่งนะครับผม
โอ้ย
มันมีวิธีแต่งอยู่ ลูกที่5ได้นะครับผมอีกลูกหนึ่งลูกใหญ่
ไม่ป๊อป
อีกลูกหนึ่งเนาะ
ลูกดึ
อีกลูกหนึ่ง
งนี
ลูกนี้อาจจะยังแกะยากนะครับผมเพราะว่ายังแห้งไม่ดีนะครับผมเดี๋ยวเอาลูกนี้
่ โดเก๊กัน หนังคุณเลี้ยงตา
ลูกแห้งดีๆก่อน อันนี้ผมเก็บมาจากโคนต้นเลยนะครับผมคือยังไม่ได้เอามาตากเพิ่มนะครับผม ลูกนี้อีก2 ลูกแล้วกัน
ก็เรือ
ไหนๆก็แกะละแกะให้หมดแล้วกัน ถ้าหมากแห้งดีๆจะแกะง่ายนะครับผม แกะได้นะครับผม อีกลูกหนึ่งลูกสุดท้าย ลูกนี้ไม่รู้จะแกะได้หรือเปล่า หมดแล้วนะครับผมต้องไปหาหมากใหม่เพิ่ม ถ้าเราแต่งต้องไปหาหมากใหม่เพิ่ม
มาอ่ะ
อันนี้แกะยากนี่ลูกใหญ่เกิน
อันนี้ใหญ่ก่อนนะ อันนี้ใหญ่ก่อน
ครับน้องน้องอย่าโดนกล้องน้องอย่าโดนกล้อง
ลงกล้องเลย ลงกล้อง ลงกล้อง
น้องอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกัน อันนี้ก็ได้นะครับผม
น่ะน่ะ
สรุปประสบความสำเร็จนะครับผมใช้งานได้ แต่อาจจะต้องปรับปรุงเรื่อง ความง่ายอีกนิดนึง ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก็